อ่าเครื่องนี้เป็นงานส่งจาก ลูกศิษย์นะ เขาแจ้งว่าเปิดไม่ติด ทำไมมันเปิดไม่ติด ก็มาไล่ตาม step กันนะครับ part board นี่นะ ดี เอ ศูนย์ แซด เอ ดับเบิลยู เอ็ม บี แปด อี ศูนย์ โอเค โอเค เดี๋ยวก็ง่าย แรกที่เราต้องเช็คกันเป็นประจำอยู่แล้วก็คือ การวัดเย็นใช่ไหม ตรงไฟสูงทุกคนรู้อยู่แล้ว คอยขั้นกลางด้วย MOSFET แล้วก็ C ไฟสูงก็เลือกมาตัวหนึ่งแล้วก็เช็คครับ คอยนี่ไงขั้นกลางด้วย MOSFET แล้วก็ C ไฟสูงนี่ C ไฟสูงอยู่นี่นะครับ เช็คเลยตืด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 อ้าวช็อตหรือเปล่านี่ ฝั่งนี้ อ๋อฝั่งนี้ดันบวกไง โอ แอล เอาไฟสูงปกติ ไฟต่ำมาเช็คที่คอย เช็คที่คอยเช็คที่คอยเอาต่ำไหมก็คร่าวๆก่อนนะ คร่าวๆก็ไม่ต่ำนะ คร่าวๆก็ไม่ต่ำ โอเคค่าไดโอดมีตัวเลขขึ้นได้แต่ห้ามเป็นเลขศูนย์อ่ะตัวนี้เป็นเลขศูนย์เลย ตัวนี้เป็นเลขศูนย์เลยอ่ะปล่อยปล่อย บอกแล้วว่าตรงที่เป็นเลขศูนย์น่ะใช่มันช็อตไหมอันนี้ไม่รู้ ตัวนี้มันเป็นการ์ดจอไง ใช่การ์ดจอไหมเนี่ย อันนี้ไงมันมันมี sink อยู่ตัวนี้เนี่ย ซี พี ยู นี่การ์ดจอ เครื่องนี้มันมี ซี พี ยู แล้วก็มีการ์ดจออะไรตรงนี้ตรงนี้ค่าไดโอดมันต่ำใช่ไหม ก็เปลี่ยนเป็นวัดโอห์มเลยบอกแล้วตรงตรงการ์ดจอกับ ซี พี ยู เนี่ยเปลี่ยนเป็นวัดโอห์มก่อนนะครับ นี่กี่โอห์มเนี่ย โอ้สองโอห์มสบายเนี่ยสองโอห์มสบายครับ ไม่ช็อตนะครับไม่ช็อตตั้งสองโอห์มเลย อ่าโอเคแต่ค่าไดโอดมันจะเป็นศูนย์ไง ตรงการ์ดจอเราจะวัดเป็นโอห์มนะครับ แต่วัดเป็นไดโอดไปก่อน ตกศูนย์ก็วัดเป็นโอห์มแล้วกัน นี่มันกลับไปย่านไดโอดนะครับ โอเค โอเค ไม่แน่ใจตัวนี้ทำหน้าที่อะไรแต่ น่าจะเป็น standby ตัวนี้ เพราะ standby ค่าไดโอดมันจะอยู่ประมาณหนึ่งโวลต์ขึ้นไปครับ ศูนย์จุดเจ็ด ถึงหนึ่งโวลต์โดยประมาณค่าไดโอดของ standby นะ อันนี้น่าจะเป็น standby แต่ว่าทำไมข้างๆมันต่ำจัง ไม่แน่ใจ ว่าสามสิบห้าอยู่ไหนอ๋อไปดูวงจรกับบอร์ดวิวดีกว่านะครับ เข้าไปดาวน์โหลดจากเว็บไซต์ที่ชื่อว่า วี เอ็น อาร์ ฟิก ดอท วี เอ็น ก็ได้นะครับ สำหรับท่านที่เคยมาอบรมกับกลุ่มกับผมเรียนตัวต่อตัวหรือไม่ก็ ซื้อชุดเรียนด้วยตัวเองที่บ้านไปนะครับก็จะมีสิทธิ์ ได้ user กับ password เพื่อไปดาวน์โหลด ไฟล์วงจรและบอร์ดวิวจาก วี เอ็น อาร์ ฟิก ดอท วี เอ็น นะครับ ก็ search ตาม path นี้นะครับ โอเคเจอแล้ว อ่ามันก็คือ part board ที่เราค้นมานะ แล้วมันจะมีไฟล์อะไรให้ มันก็มี วงจรมี board view เนี่ยเนี่ย part board ที่เรา search มานะ โอเค อันนี้ใช้ด้วยกันได้นะ ก็เอาไฟล์ พี ดี เอฟ มาก่อนนะ วงจรเอาไว้เดสก์ท็อปแล้วกันนะ board view เอาไว้เดสก์ท็อปแล้วก็เปิดวงจรกับ board view ครับ โอเค ผมเปิดวงจร กับ board view แล้ว แต่ว่าดูแต่ board view ก็ได้นะ ไม่ต้องดูวงจรก็ได้ ดูคร่าวๆจาก board view เลย เพราะเราถนัด board view อยู่แล้วไม่ต้องเปิดวงจรนะครับ เราคร่าวๆแล้วคลิกได้เลย เดี๋ยวผม เลื่อนเมาส์ pointer ไปดูเอาว่าจุดไหนมันเป็นอะไรนะครับ โอเคคร่าวๆประมาณนี้นะครับ เราเลื่อน pointer ของเมาส์เข้าไปดูเอาว่ามันเป็นมันเป็นไฟอะไรเงี้ย เราเลื่อนไปเงี้ย เลื่อน pointer เข้าไปดูนะครับ โอเค กลับบอร์ดให้เหมือนกัน โอเค แรมอยู่อย่างนี้ แรมอยู่อย่างนี้ อ่ะ ตรงแล้วนะ โอเค อ่างั้นก็ซูมเข้าไปดู ตำแหน่งคอยตัวนี้ที่ค่าไดโอดสูงๆนะไฟอะไรเนี่ย เนี่ย บวกสาม วี เอ เห็นไหมถูกด้วย ไฟสามโวลต์ครับ ไฟสามโวลต์ โอเค แล้วไฟห้าโวลต์อยู่ไหน มีคอยอยู่ตรงนี้ นี่ไฟ วี ซี เอส เอ อันนี้เอ่อสองสี่เจ็ดแปดศูนย์นี่คอยชาร์จเบอร์ชาร์จครับ น่าจะเป็นตัวชาร์จ มันไม่อยู่ใกล้กันเหรอ standby เอาไม่อยู่ใกล้นะครับ อันนี้ จี สาม สาม ห้า แอล เอ็กซ์ เอาไม่ใช่ แล้ว standby อยู่ไหนเนี่ย เราเลื่อน pointer ไปดูก็ได้ครับ มีคอยตัวนี้ อันนี้ไง อ๋อ standby ห้าโวลต์อยู่นี่ อ่าห้าโวลต์อยู่นี่สามโวลต์มาอยู่ตรง ตรงนี้มันอยู่คนละฝั่งกันครับ อยู่ไกลกันเลยเนี่ยสามอันนี้ห้าเนี่ยเนี่ยเนี่ยห้า ขึ้นไปนะห้าอ่าโอเค สามกับห้า เอ้า แล้วผมวัดค่าไดโอดไปแล้วไม่ใช่เหรอเมื่อกี้ ผมวัดค่าไดโอดไปแล้วสามค่าไดโอดมันก็ประมาณหนึ่งโวลต์นี่ เห็นไหมค่าไดโอดของสามเนี่ย เนี่ยมันหนึ่งโวลต์เนี่ยศูนย์จุดเจ็ดถึงหนึ่งโวลต์ไง แล้วค่าไดโอดของ standby ตัวเนี้ย โอ้ จบ อืมที่ก็แจ้งว่าเปิดไม่ติดไง เปิดไม่ติดไง งั้นจ่ายไฟดูแล้วก็วัดดูว่าไฟ standby มันออกไหมนะค่าไดโอดต่ำมากเลย Standby เนี่ยค่าไดโอดมันไม่ต่ำอย่างนี้หรอก ไม่เป็น ศูนย์จุดศูนย์สอง อย่างนี้หรอก มันต่ำเกินครับ ถ้าจ่ายไฟก็น่าจะเจอตัวร้อนแหละ หรือไม่ก็วัด LDO ก็ได้ถ้ามันไม่ออกจริงๆนะ อืมเสียบปลั๊กเลย วัดโวลต์ดีกว่า วัดโน่นนี่นั่นเก็บก่อน กระแสเท่านี้ โอเค จะเช็ค ไอ ซี ชาร์จเลยก็ได้ว่าดีหรือเสียเนี่ย ก็เช็คชุดโยนไฟใช่ไหม ไฟมันมารอหรือยัง ใกล้อะแดปเตอร์เนี่ย วัดโวลต์ดิ สิบเก้าโวลต์โอเค แล้วมันข้ามหรือยังดูตรง R Sense ตัวนี้ก็ได้ ชุดโยนไฟสองตัวสิบเก้าโวลต์แสดงว่าเราวัดที่ขา gate ได้ขา gate ได้กี่โวลต์ถ้าขา gate ได้ยี่สิบห้าโวลต์จบ นี่มันทำงานแล้วเนี่ย แสดงว่าวงจรชาร์จทำงานไม่ต้องไปเช็ค ไอ ซี ชาร์จด้วยเสียเวลา เพราะดูแต่ขา gate ก็รู้แล้ว มันได้ยี่สิบห้าโวลต์เนี่ยมันระบบชาร์จปั๊มมันทำงานแล้วครับ แล้วก็ไปวัดไฟ standby ใช่ไหมเมื่อกี้สามโวลต์ห้าโวลต์มาหรือเปล่า ง่ายๆนะสามโวลต์มาก่อน อันนี้สามโวลต์มาด้วย สามโวลต์มาด้วย ห้าโวลต์ออกไหม น่าว่าแล้วมันต้องไม่ออก มาแล้วมันต้องไม่ออก ค่าไดโอดมันต่ำ มันเสียหรือเปล่า มันจะเปิดติดยังไงคราวนี้ วันนี้อาการเปิดไม่ติดลอง standby ห้าโวลต์มันลงกาวอยู่มา หรือว่าค่าไดโอดมันต่ำแต่มันไม่ได้ต่ำมิดศูนย์ไง แต่มันต่ำนะแต่จริงๆมันวัดได้ว่าดีหรือเสียน่ะถ้ามันมีไฟเข้าและ LDO ไม่ออกนะมันก็จบละ อันง่ายๆเดี๋ยวซูมดูครับ ง่ายๆเลย เอาไวๆเลย ไหนอะ ไหนอะ พี ดับเบิลยู เอ็ม เราคลิกดิ มันไปเชื่อมกับ พี ดับเบิลยู เอ็ม ตัวไหน ห้าโวลต์ ตึบนี่ไง พี ดับเบิลยู เอ็ม ตัวนี้ เนี่ย เราก็คลิกมันอ่ะคลิกมันแล้วก็ไล่ดูชื่อมันจากด้านขวานะ ไล่ดูชื่อมันจาก board view นั่นแหละ มันจะมีชื่อขึ้นมาใช่ไหม ประมาณเนี้ย เนี่ย เราก็มาดูชื่อมันดิอันไหนน่าจะเป็น enable นี่ไง enable นะครับอันไหนไฟเข้าอ่ะ V in เนี่ยไฟเข้าใช่ไหม อ่าเราสิบเก้ามันเข้าอยู่แล้วแหละไฟมันมาแล้วนะครับ แต่ว่าอันไหนน่าจะเป็นไฟออกไฟ LDO เนี่ย LDO มันอยู่ขาไหนขาสิบสอง ขาไหนเนี่ย อ๋อนี่มันไม่มีชื่อบอกครับ มันไม่มีชื่อบอกก็คงต้องไปเปิด schematic แหละเอาง่ายๆครับ พี ยู หกศูนย์ศูนย์สาม อ่ะไม่เป็นไร ไปดู schematic ก็ได้ พี ยู หกศูนย์ศูนย์สาม ก็จำไว้ พี ยู หกศูนย์ศูนย์สาม พี ยู หกศูนย์ศูนย์สาม พิมพ์ชื่อหาขยายดูเลย ตึ๊บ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  LDO อยู่ไหนนี่ไง ขาเข้านี่ LDO ห้า อยู่ขาสิบสอง เอาง่ายๆวัดขาสิบสองไฟห้าโวลต์เนี่ยไม่ออกนะ วัดขาสิบสองครับ เอาง่ายๆ อ่ามาเช็คขาสิบสองถูกละเมื่อกี้ขาสิบสองเดี๋ยวเอา มิเตอร์วัดนะครับ ไฟเข้ากับขาสิบสอง อ่ะดูไฟเข้าก่อนแล้วกัน อืมไฟเข้าขาที่เท่าไหร่ ขาที่ห้า โอเค ขาที่ห้า ดูที่ไหนดีเนี่ย ดูจากกล้องไมโครสโคปดีกว่าเนาะ อ่าเดี๋ยวผมคลิกขาที่สิบสองใช่ไหม ขาที่สิบสองก็คือตรงนี้แหละ นี่แหละย่อมาก่อน อ่ะถูกไหมล่ะ โอเค เนี่ยขาที่สิบสอง เดี๋ยวจิ้มขาที่สิบสองเอาก็ได้อ่ะ มีไฟออกมาไหมมีไฟออกมาไหม ตึ๊บ อ้าว เรียบร้อย ศูนย์จุดศูนย์สาม โวลต์เอา LDO ไม่ออกแล้ว V in นี่น่าจะเป็น V in นะนี่สีตัวเล็กๆ เนี่ย V in สิบเก้า โวลต์เข้ามาแล้ว เข้ามาเรียบร้อยครับ LDO LDO ออกไหมอ่าใจเย็นค่อยๆวัดตึ๊บ โอ้เรียบร้อยครับ PWM เสียครับ PWM Standby ห้าโวลต์ตัวเนี้ยเสีย เพราะมันมี V in แต่ว่า LDO มันไม่ออกง่ายๆก็ จะเปลี่ยนครับเดี๋ยวก็จบงานได้ อ่าเอาง่ายๆครับเคสนี้ก็ไล่ตาม step นะครับเพราะว่า จริงๆที่สังเกตง่ายๆจุดหนึ่งก็คืออชุด คอยของ standby เนี่ย ค่าไดโอดจะ ไม่ต่ำ ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด ถึง หนึ่ง โวลต์นะครับค่าไดโอดที่เราจดจำได้นะครับ ประมาณเนี้ย เนี่ยหนึ่งโวลต์ครับ หนึ่งโวลต์แล้วก็ตัวนี้ค่าไดโอดต่ำเกินครับ ต่ำเกิน จ่ายไฟก็น่าจะเจอตัวร้อนน่าจะเป็น PWM ตัวนี้ร้อนแต่ว่าผมไม่ได้จ่ายไฟครับผมวัด V in และ LDO ไม่ออกครับ V in อยู่บริเวณนี้แหละ LDO บริเวณนี้ มันไม่ออกครับก็คือ PWM เสียครับ อ่าข้างๆแรมตัวนี้เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่แล้วก็ มาดูกันอีกทีเครื่องติดหรือเปล่านะครับ เอาเอาง่ายๆลอง on ดูก็ได้นี่ห้าโวลต์มาหลัง on หรือเปล่าไม่รู้นะต้องลอง on ดูแล้วก็มี pair คีย์บอร์ดเนี่ยสวิตช์ on มันน่าจะอยู่แถวนี้นะจึ๊บประมาณนี้นะ อ่าโอเคเดี๋ยวซูมออกมาดูก็ตรงไหนตรงไหน สวิตช์ on น่าจะอยู่บนคีย์บอร์ดนะครับ ลองคลิกดูดิ ชื่อมันขึ้นมา อ้าวไม่มี หรือมันเป็นอันนี้ อ๋อนี่ไง มันมีคำว่า Notebook S W O N สวิตช์ on เนี่ย อ๋อมันคือสวิตช์ตัวนี้ที่มันซ่อนไว้เนี่ยสวิตช์ตัวนี้ครับ มันก็คือสวิตช์ตัวเนี้ยแล้วเราวัดไฟตัวนี้ก็ได้ เสียบปลั๊กก่อน วัดไฟแล้วลอง trig on เดี๋ยวก็ไม่น่าเปิดติดนะ เพราะเขาก็แจ้งว่าเปิดไม่ติดนะ แต่เราก็อยากรู้ไงมันติดหรือเปล่า มันอาจจะ trig on แล้วติดก็ได้นะอ่าไฟสวิตช์ก็น่าจะมีว่าไฟสามโวลต์มันจ่ายถูกไหมตอนนี้ อ้าวมีนี่มีนี่เนี่ยเนี่ยสามจุดสองโวลต์อ่ะไฟสวิตช์มีแล้วเนี่ย เราลอง trig on ที่กินกระแสป่ะ trig on trig on ก็ปรับเป็นย่านไดโอดนะครับ ปึ๊บเรียบร้อยเอาแดงจับกาวนะ แล้วก็มา trig on ตรงนี้ตึ๊กกระแสเปลี่ยนก็ติดแล้วนะ trig on นะหนึ่งสองตึ๊ก อ้าวเงียบ เนี่ยเงียบกระแสไม่เปลี่ยนเห็นไหม กระแสไม่เปลี่ยนเปิดไม่ติดอ่ะติดไงห้าโวลต์มันลงกาวอยู่ ห้าโวลต์มันช็อตอยู่นะครับ ลงไม่มิดนะแต่ค่าไดโอดต่ำโอเคง่ายๆเปิดไม่ติด เดี๋ยวเปลี่ยน P W M ชุดห้าโวลต์ก็น่าจะโอเคแล้วนะครับอ่ะก็ทำการเปลี่ยน P W M ใหม่ P W M เก่าก็มาทำขาก่อน แอล เจ เท่ากับในโค้ดมัน เอามาทำขาก่อนมาขูดขูดขูดแล้วทำขา นี่ครับ ก็ ขูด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 ทุกขาแหละ แล้วใส่ฝักแล้วก็แต้มตะกั่วให้มันมีขาขึ้นมา ก็นี่แหละ เอาตะกั่วแต้มให้ครบทุกขาไงตุ๊บตุ๊บตุ๊บก็ให้มันมีขาขึ้นมาไงก็จะเปลี่ยนตัวใหม่เข้าไป เช็คค่าไดโอดของตำแหน่งคอยห้าโวลต์ ค่าไดโอดอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่เก้า ก็ตอนนั้นมันต่ำกว่านี้ครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง ประมาณ อันนี้ค่าไดโอดสูงขึ้นมาแล้วก็ไม่ช็อตแล้วแหละ เดี๋ยวเรา จ่ายไฟวัดแรงดันใส่แรมให้เรียบร้อยนะครับเราก็ test วัดไฟ standby สามโวลต์ห้าโวลต์ standby มีครับ เนี่ย สามจุดสาม โวลต์เนี่ยมีครับไฟ standby มีไฟสวิตช์มีไหม ตึ๊บเอาไฟสวิตช์ก็มีครับ จบแล้วคันนี้ trig on เลย
ถ้าเราเสียบไว้มันก็จะดังแบบนี้ตลอดใช่ไหม
ผมใช้ย่านไดโอด trig on นะครับ
คือสถานะมันจะบอกว่าถ้าเข้าหน้าจอภาพได้แบบมันจะดัง
ปึ๊บ ถ้ากระแสมันกินก็โอเค ตึ๊บนี่กระแสกินแล้วนี่ ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดสี่หก เอาเครื่องติดแล้วเนี่ย
Tester
โอเคเดี๋ยวลองกับ ยู เอส บี Tester ก่อน แป๊บ โอเควัดให้ดูใหม่อีกมุม วัด standby ไม่รู้ห้ามันปล่อยหรือเปล่าสามปล่อยห้าปล่อยป่ะ แต่เมื่อกี้มัน on ได้แล้วนะสามปล่อยแต่ไม่รู้ห้าหลัง on หรือเปล่าเนี่ย ห้าก็ปล่อยนี่เนี่ย สามก็ปล่อยห้าก็ปล่อยก็มีไฟแล้วเนี่ย ตอนแรกมันไม่มีไงเปิดไม่ติด standby ห้ามันลงกาวค่าไดโอดมันต่ำ ตอนนี้มาแล้ว วัดไฟสวิตช์เนี่ยเนี่ยเมื่อกี้มันมาใช่ไหมไฟสวิตช์ อ้าวไม่ใช่ไฟนี่ไฟอยู่ตรงนี้หรือเปล่า อ่ะเนี่ยสามจุดสามอยู่ข้างบนนี่ มีสามอ่ะ trig on trig on ไงตามย่านไดโอด สีแดงจับกาว เรา trig on โอใส่ tester ไว้ดีกว่า น่าจะ tester ดังรับตังค์แน่ๆ trig on จึ๊ก นี่กระแสมาแล้ว ดูกระแสตรงนี้ กระแสตรงนี้ ศูนย์จุดสี่หก ห้าหกอ๋อขึ้นลงละ แสดงว่า ซี พี ยู ไม่เสีย ก็รอ tester ดังรับตังค์ไม่เอ่ย
ขอรหัสนะ
ดูทีครับ
ศูนย์แปดสามครับ
อะไรก็ได้ใช่ไหมครับ
แสขึ้นลงไหม อ้าวศูนย์หกหนึ่ง หกศูนย์ห้าแปดอ้าวขึ้นลงอยู่
ศูนย์
แปดสาม
อ๋อติด
สองหนึ่งสี่
ดับหรือเปล่าเดี๋ยวออนใหม่อ๋อต้องรอรอบใหม่รอหลายรอบนะครับแป๊บหนึ่ง
ศูนย์หกเจ็ดศูนย์
เดี๋ยวก็น่าจะติดแล้วแหละ น่าจะไม่มีอะไรนะครับเคสนี้ก็ซ่อมแต่ไฟ standby ห้าโวลต์ครับ เดี๋ยวรอ tester มาครับ ประกอบเข้าเครื่องน่าจะโอเคแล้วแหละ มันจะบูตวนสามครั้งครับ ศูนย์จุดหก หกหนึ่งห้าแปดลดแล้วลดแล้ว ลดแล้วขึ้นแล้ว น่าจะดังตอนนี้แหละ อีกรอบ <laughs> ยังไม่ดัง
มาแล้ว ติดแล้ว
อ้าวติดแล้ว tester มาดังรอบเดียวเอ้า เอาไปประกอบครับเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่ง โอเคเดี๋ยวมา test เครื่องกันนะครับ เดี๋ยว on ดูก่อน กระแสกินไหม อ่ะกินแล้วกระแสกินแล้วติดแล้วครับ เดี๋ยว เข้า Windows แล้วก็ดูเปอร์เซ็นต์ชาร์จนะครับว่ามัน ชาร์จเข้าไหมแบตเตอรี่ backup ไหม อ่าแต่คิดว่าชาร์จนะเพราะกระแสมันตั้ง สองแอมป์กว่านี่ สองจุดแปด แอมป์นะครับ กระแสน่าจะเข้าชาร์จเดี๋ยวขอดูตรง Windows ก่อนนะ ดูแบตเตอรี่ อ๋อชาร์จเข้าแล้ว สองเปอร์เซ็นต์ อันนี้ชาร์จเข้าแล้วครับ โอเค เรียบร้อยใช้งานได้อ๋อมีการชาร์จตามปกติกระแสชาร์จก็ มาแล้วนะครับเปอร์เซ็นต์ชาร์จก็ขึ้นแล้ว โอเคอันนี้ ผ่านเรียบร้อยครับอันนี้ขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ แล้วเห็นไหมครับเปอร์เซ็นต์ขึ้นเรื่อยๆแล้ว โอเค